ครับ ครับสำหรับคลิปนี้จะถึงเวลาสี่ทุ่มกว่าจะมายังคุ้มเจ้ามายังคุ้มเจ้าเอ่อพิมพ์พระกำลังเผาพิมพ์พระหลวงพ่อก็ว่างพอดีก็มีหลายคนหลายท่านสงสัยเอ่อว่าพิธีกรรมแต่งแก้เสียเคราะห์เฮ็ดเฮ็ดหยังเออสูตรขวนกล้องเฮ็ดเพื่อหยังกัดกรรมกัดเวรเฮ็ดเฮ็ดหยังแล้วกะการสืบทอดนะครับมันก็สิไปเชื่อเย็นจะให้หลวงพ่ออธิบายให้ฟังว่าการแต่งแก้เสียเคราะห์เนี่ยส่งปีส่งเหรียญบูชาส่งให้ถึงเพื่อหยังครับ
มันเป็นประเพณีโบราณมาคันปีใดคันบุคคลใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยดวงบ่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่มันเป็นประเพณีโบราณคนอีสานมาแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นมันมันเป็นจารีตประเพณีมาแต่เก่าตัวนั้น
ครับ
แม่นอิหยังก็สร้างพระสงฆ์องค์เณรอิหยังก็สร้างคนโบราณเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนี้มาแก่ปีแก่เดือนตกปีบ่ดีปีนั้นปีนี้เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ตามตำราพราหมณ์ของคนอีสานเขาเจ้าถือกันมาแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายบ่แม่นบ่แม่นของที่ทำขึ้นมื้อหนึ่งวันเดียวแต่นี่มานี่นี่มันหลายชั่วกับคนเนาะมื้อนี้
ครับเป็นประเพณีเป็นพิธีกรรมมั้งครับ
แม่นเป็น
พิธีกรรมอีสาน
เออคนลาวอีสาน
ทางตกปีบ่ดีมาให้แต่งแก้เสียเคราะห์
แม่น
เป็นหยังคือยังเฮ็ดอ่านกระทงเก้าห้องครับ
เก้าห้องก็
หมายถึงอิหยัง
หมายถึงเทวดาแปดทิศนี่
ครับมีหยังแหน่ครับ
พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระลัคนาร่วมกันก็เป็นเก้า
ครับแล้วอันที่ว่าหลวงพ่อให้ผมเอียงก็หาสัตว์ไม่เอียงก็อันที่เป็นตัวเพิงไหมครับ
ตัวตัวเพิงตัวเสวยมันตกไปนับอายุไปมันตกตัวไหนก็เฮ็ดไปตามตัวนั้นตัวนั้นมันอยู่ไสพระอาทิตย์อยู่ทางที่ใดทางอีสาน
ครับตัวเพิงมายังครับ
พระจันทร์เออพระจันทร์อยู่ทางทิศบูรพาพระอังคารอยู่ทางทิศอาคเนย์พระ
พระพุทธ
อันอันพุธอยู่ทางทิศทักษิณ
พุทธ
พระหัตถ์ก็อยู่ทางทิศหอดดี พระศุกร์อยู่ทางปัจจิม พระเสาร์อยู่ทางหอดดีโอ้อันพายับอยู่ทางทิศพายับ พระราหู อยู่ทางทิศอุดร พระลัคนาอยู่กลาง ทิศจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
พระลัคนากับพระเกศอันเดียวกันบ่ครับ
อันเดียวกัน
อืมต้องวางเก๋ ทางคนบ่รู้จักพระครับว่าพระเกศ แล้วตัวเพิงครับหลวงพ่อแบบนี้
ก็ตกเพิ่งก็ได้ไปแล้วอายุเฮาตกปีนั้นมันได้ไปแต่ใสนับไปแต่ต้นมัน
สมมุติครับ
พอใส่รับไปนับไปแต่เสียแม่ยิ่งนับมาแต่สร้างโอ้นับมาแต่งัว พระอาทิตย์เน่าอยู่กำหนแหงบัวลาผ้า
อืม
ไกลไปตามสูตรมันเด้อ พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารขุดเน่าอยู่กำหนแหงบัวลาผ้านั่นคือ ขุด เพิงขุดนั่น
ครับ
หนแหงบัวลาผ้าอาคเนแมวอยู่เฟียแฝงฝัน ทิศอาคเนก็เป็นแมว ทักษิณนั่นราชสีเน่านัง อยู่ทางทิศทักษิณเป็นราชสีเป็นพาหนะของเทวดาวันพฤหัส โอ้วัน อัน วันพุธ มักขะเมานั่งเฝ้าหอดดีเสียอยู่ทางทิศหอดดีนั่นเป็นวันอัน พฤหัส ปัจจิมกำ นาคเกี่ยว ตกนาคอยู่ทางทิศตะวันตก
ครับ
พายับกำโคจรหนูอยู่ ขยตกเข้านับไปตกที่พายับ ลงกับเพิงหนู เออก็เลย ไล่ไปอีกก็ ตกพระราหู อยู่ทิศอุดรตัว อุดรสร้างไผ่สารสร้างเทียนเดียนงัวไม่ง่องกินยาไฟอีสานที่อีสานก็เป็นงัวตัว
ครับ
ข้องข้องโบราณเขาเจ้าเขาเจ้าต้องร่ำหมอร่ำเขาเจ้าร่ำตัวก้อนมัน ขุดเท่าเน่าอยู่กำหนแหงบัวลาผ้าอาคเนแมวอยู่เฟียแฝงฟันทักษิณนันราชสีเนานั่งมักขเมานั่งเฝ้าหอดีปัดยิ้มพันดอนนาเกียวพายยับกำโคจรหนูอยู่อุดรสร้างไผ่สารสร้างเทียนเดียนงัวไม่ง่องกินหญ้าไฟอีสานน่ะตัวโค้งมัน
อืมหลวงพ่อพวกนี้มาใส่ครับ
เออ
น้ำหมาล่ำติ
เขาเจ้าโบราณเขาเจ้าแต่งไว้ยังทันขไดไปยังทันเขาเจ้าแต่งเป็นโค้งเป็นกาบไป
โอ้ มันจังไรง่าย
มันมันได้ง่ายมันคล้องจองกัน
มันเป็นกาบเป็นกร
เขาเจ้าไปเฮาบัดนี้เฮาก็ไล่ไปเฮาสิตกพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระลัคนาเฮาก็นับเวียนไปเวียนไป อายุเจ็ดสิบแปดสิบ ห้าสิบหกสิบสามสิบสี่สิบมันตกไปอยู่ทิศอีหยังก็แต่งไปตามทิศนั่น
โอ
ก็แต่งไป้ตามว่านั่นคันตก ไปหา ทิศอีสานคืองัว ตามสูตรมันเขาจะว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์เน่าอยู่กำ อาคันอันอยู่ทิศอัน พระอาทิตย์นี่อยู่ทางทิศ อาคเนโออันโอพระพุทธอันโอพระจันทร์พระจันทร์เน่าอยู่กำทางหนแห่งบัวลาผ้ามีพาหนะเป็นนั่นเพิ่นจึงเรียกว่า อันพระพระจันทร์นั่นเน่าอยู่กับหนแหงบุรพาให้เจ้าขี้ขุดท้องนวลมาอย่างนั้นซะ เออ บรรณาขาตกแต่งบรรณาการมีเขาแดงเขาดำยังก็ว่าไปหั่น
อ่ามันก็เป็นคำที่ว่าหลวงพ่อแต่งแก้แล้วสินะ
ก็นั่นแหละก็เรียนล่ะ
โอ้
เออก็อยู่ในหั่นล่ะบัดนี้พระ อังอังคารอยู่ไสบัดนี้พระอังคารก็อยู่ทางทิศอาคเนย์ให้เจ้าขี่หนูท้องนวลมารับเอาจังซี่ เออพระนั้นคือเป็นหนู
ครับ
เออให้มารับเอายังเคียงเกียร์สักการะบูชาของเจ้าเจ้าเจ้าเฮือนเจ้าทงเจ้าเทียนเจ้าเสียเจ้าผาเจ้าสร้างเจ้ามานี่เขาว่าได้ ขันแต่งอันหนึงให้ว่าอันจังหนึ่งแต่งอันหนึงให้ว่าจังหนึ่งขันแต่งแก่แต่งบูชาว่าจังหนึ่งขันแต่ง ส่งปีส่งเดือนให้ว่าจังหนึ่ง
คือว่าบ่คือกันครับ
มาว่าคือกันเขาเจ้าเอา เอาคำเอาคำพาหนะมาใส่น้ำคือเออคือยังพระพุทธนี่ยังอยู่กับหมู่แนงทักษิณให้เจ้า ขี่ราชสีมาหับเอายังเครื่องเกียร์สักการะบูชาของเจ้าเจ้าเจ้าเฮือน เขาเจ้าไรไปว่าไปจังซั่นอัน
อืม
อันนึงเขาเจ้าถือว่า
อัน
เทวาเราอยู่กับหมูแห่งทักษิณให้ อันในนั้นในกอในขอแสงเคียงบูชาเจ้าเจ้าเจ้าเฮือนเจ้าท่งเจ้าเทียน ครบรอบเท่านั้นปีเท่านี้ปีก็ได้ไป มันเป็นจังซั่น
อันหลวงพ่อยังอยู่วัดกับหลวงพ่อไปแจ้งอันให้หลวงพ่อสวยมันต่างกันไหมครับ
มันอันคนละอันเดียวกันแต่ว่าหางว่าคนละคำ
บ่คือกันผมก็ว่าอยู่
อืม อันนั้นเพิ่นว่า อันนั้นเพิ่นว่าอัน อันนั้นเขาเจ้า เว้าให้มันครบเคียงอ่ะนะ
ครบเครื่องอยู่
มันสิมันสิมันสิอันนั้นกว่านี้มันสิพิสดารกว่านี้ เออ เทวดาบัดนี้นี่ล่ะคนถามว่า เกิดวันนี้สิขี่ซื้อรถที่หยังที่หยังเขาเจียวน้ำนี่ นี่น้ำวัน
น้ำมันบ่ครับ
เออน้ำน้ำเทวดาประจำวันนั่นส่งเสีย ส่งเคียงสีหยังสีหยัง เออแต่ว่าพระราหูนี่ต้องสีดำ
ครับ
คันวันเสาร์ วันเสาร์นี่สีดำ วันอังคารนี่สีแดง
อืม
นี่ตามตามเทวดาประจำวันคันสมมุติเกิดวันพุธจังข่อยนี่เกิดวันพุธ
อืม
เทวดานี่ ประจำวันพุธนี่คือหยัง ชี้หยังเป็นพาหนะ คือชี้ขุด
หลวงพ่อก็บอกสีเหลืองครับนะ
เฮ้อ
หลวงพ่อก็บอกว่าสีเหลือง
อันไหน
คุดสีเหลืองว่ามันคือ
บ่วันพุธนี่เทวดา มันส่งอัน ส่ง พาหนะนี่คือ คือขุด
อืม
เป็นพาหนะของเทวดาวันพุธ
แล้วออกก็สีเหลืองบ่นี่ครับ
เออวัน โอ้ ว่าสีแดง
อืม
สีแดงวันอันอันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มันจะเป็นสีไผสีมัน เทวดาส่งเทวดา อันส่งเครื่อง
อืม
คือยัง
ให้ให้เลือกอันสีตามวันเกิดเราบ่ครับ
แมนวันเกิดวันเกิดคือเฮาเกิดคันวันศุกร์จังซี่
ตามโฉลก
วันศุกร์ ก็สีหนึ่ง วันเสาร์สีดำวันเอ่อวันเสาร์สีดำพระราหูก็สีดำ
ครับ
เออ บัดนี้ศัตรูกันมันมีอีกที่บัดนี้เทวดา
อืม
เทวดาวันพฤหัส กับเทวดาวันอาทิตย์เป็นศัตรูกัน
ครับ
เพราะว่าเทวดาวันพฤหัส ขี่เสือ เทวดาวัน อาทิตย์ขี่งัวงัวกับเสือเป็นศัตรูกัน เทวดาวันเสาร์ ขี่หนู เทวดาวันอังคาร ขี่เอ็นแมวแมวกับหนูเป็นศัตรูกันเพราะฉะนั้นเพิ่นจึงว่าพระอาทิตย์พระจันทร์อังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระลัคนาร่วมกันเป็นเก้าที่เป็นศัตรูกันก็ดีเป็นนิมิตกันก็ดีเพิ่นสิบอกว่าจังซั่น
อืม
คำว่า มัน มันมันต้องฮู้จักคันบ่ฮู้จักนี่แม่น
แล้วมันไปเกี่ยวอิหยังกัน เจ้าเสือเจ้าซับ อั่น เจ้าผ้าเจ้าชะตาอิหยัง
เจ้าเสียเจ้าพาก็คือผู้มาเฮ็ดนั่น
โอ้
คืออันอันผู้ผู้เขาเจ้ามาแต่งแก้แต่งเสียขอนั่นน่ะ
โอ้เจ้าของเสื้อ
แม่นเจ้าเสียเจ้าพาคันนั้นเอาเสียเอาผ้ามาใส่น้ำ
อืม
คันคนบ่อยู่
คันคนบ่ คันคนบ่มาเอาเสื้อผ้ามาอยู่
เออ
แล้วทีนี้การที่ว่าไปแต่งเนี่ย อั่น สมมุติว่าไปเบิ่งจากหม้องอื่นมาให้หลวงพ่อแต่งได้บ่ หรือว่าต้อง
ได้หมดคันเขาต้องมาทวนเบิ่งอีก
หลวงพ่อต้องมาเออ อันเนี้ยคือว่าตามที่คน อั่น อั่น เห็นผมเอาในลงในคลิปในอันนั้นต่างต่างเขาก็ว่า เออ อั่น ไปเห็นหมอ อั่น หมอมอหมอดูทักมาว่าบ่ดีต้องให้ไปแต่งแก้จั่งซี้ ผมก็เลยว่า ผมก็เลยบอกเขาเจ้าไปว่ามาแต่งให้ไป มาแต่ง มาแต่งเลยบ่ได้ ต้องให้หลวงพ่อมาไล่มาเช็กอีกเทื่อก่อนมาทวนเบิ่งซะก่อนว่า
เออ มาทวนเบิ่งซะกันตัวทวนเบิ่งว่าอายุเจ้าเท่านั้นตกไปมื้อไหนเฮ็ดมื้อไหนนั่นตัว
ครับ ครับ นั่นล่ะผมก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้ บ่แม่นว่า เออ ที่ อั่น แบกกระทงมาแล้วเพิ่นสิมาแต่งเลยมันบ่แม่น
มันมีมันมีอยู่สี่มื้อ อายุสิตกไปหนึ่งวันอาทิตย์สองวันพฤหัสสามวันอังคารสี่วันเสาร์มีสี่มื้อนี่
ผมนั่นผมก็สิมาตายผม
มีสี่มื้อมันต้องตกเป็นแปด
ครับ
อืมเป็นแปดเป็นแปด ตกไปนี่ ดีสี่เสียสี่
คันว่าอังคารขี่ม้ามาเกิดเดี๋ยวหลวงปู่
คนตายนี่มันบ่มีดอกอายุคู่มีแต่เขาตื้มให้
หลวงปู่
เออ
วันอังคารขี่ม้ามาเกิดเดี๋ยว
ฟัง
บ่เรียนหยังจำบ่ได้
คนตายมีแต่อายุขีกมัดบ่มีอายุหรอกอายุคู่ยาก มันสิป่วยหัวโลกหัวดอนก็ตาม ต้องปีนไปข้านดากนี้ไปใส่ขีกรถ มันสิ ย่างออกไป สี่มือห้ามือสิบมือเดือนหนึ่งก็ตาม
แล้วคนที่มาเบิ่งอันหมอนำหลวงพ่ออยู่อยู่นี่ ส่วนมาก อายุส่ำใดที่เขาป่วยป่วยเป็นหลายไหมครับ
ห้าห้า
อืม
ห้าห้าห้าเก้า เป็นสัตว์
แม่นบ่ครับ
แม่นห้าห้าห้าเก้าคันหมู่หมู่ใหญ่
เพื่อ เบญจเพสหยังครับยี่สิบห้าเด้อครับบัดนี้
เอออันนั้นละคันออกเลขขีกว่ะ
อืม
คันออกเลขขีกแม่นโนด
คือจั่งเปลืองก็ถามหาหลายคนเนาะตายโหงแหม
เออ เออมันน้อยหน่อยแล้ว มันต้องออกเลขขีกหมด คันคนบ่ออกเลขขีกแม่นรถชนฟงไปสามหน้าก็บ่ตาย มันเป็นจังซั่น
ครับบ่ฮอด มันก็สิว่าบ่ฮอดว่างมันอีกล่ะ
มันก็ว่ามันบ่ทันได้อันนั้นเดียว
ก็เป็นส่ำเหี้ยส่ำหะไป
แม่น
มันก็สิฮอดอันนั้นไปร่างกาย
เออนึกกับหมู่นี่ก็ตกไป มันคนนึงบอกไว้หรอกคนบอกคนนึงมันมีคำบอกอยู่มันสิบรรยายให้แจ้งชัดบ่ได้หรอกหมู่นี่มันต้องศึกษาอีหลี มันต้องคำนวณเลข คำนวณอายุคนมาใส่กัน มันคันมันบ่ตัวนี่เอามาก็คักท่าไว้พร้อมเลยเนี่ย บอกว่าฮอดว่าเดือนไหนเดี๋ยวสิตาย เดือนไหนมันศูนย์ปีนี้มันสิได้แล้ว ปีนี้เดือน ปีมันบ่ดีแล้วบัดนี้เดือนมันสิศูนย์อีกคันเป็นหยังเป็นอยู่หันหนัก คันข้ามเดือนนั้นไปแปลว่าบ่ตายมันมีเดือนเดือนมันสิศูนย์อีกภายในสิบสองเดือน
คัน ครับ
คันปีมันบ่ดีแล้วเดือนมันสิมีเดือนศูนย์อีกเดือนนึง มันคันข้ามเดือนนั้นไปป่วยก็ถือว่าต่อไปหันกินบานกินยา
คันตก คันว่าตกศูนย์นี่บ่ครับ
แม่น คันปีมันศูนย์แล้วเดือนมันศูนย์อยู่เดือนนั้น แค่นั้นเขาบอกเขาสิว่านี่คันมันข้ามเลขตัวนี้เด้อนี่ข้ามเดือนนี้ไปคันข้ามเดือนนี้ไปเศร้าคันข้ามบ่ข้ามเดือนนี้ตายตายอยู่ในเดือนนั้นบอกเพียงนั้น คันบอกปีบอกเดือนถูกนี่นี่
ครับ
คันนี้เอาไปนับชวดจะรู้คันเถาะบ่ผิดมันบ่ถือเด้อ
คือว่าหลวงพ่อได้เบิ่งตัวเลขแม่นบ่ครับ
แม่น
บ่ บ่ได้ไล่วันอันนี้แม่นบ่
บ่
บ่ได้ไล่ปีนักษัตรแม่นบ่เอาตัวเลขมา
บ่ เออ
เบิ่ง
แม่น
อืม ครับ แล้วบัดเดี๋ยวนี้ห่าลางคนว่าไปเรียนทำซองมาไปเบิ่งมาบ่ต้องเบิ่งวันเดือนปีเกิดนี่หลวงพ่อได้ได้เรียนมาบ่ครับ
บ่อันนี้มันบ่บ่เข้ากันมันคนละสูตร
ทำซองบ่ครับ
แม่น คันบ่คันบ่คำนวณถึง เดือนปี